โอเคนะเล่าอะไรเนี่ย ตอนนี้ชินาดนาย
เสียงบัดนายแต่ห้ามกันยังตีห้ามนะโกฮอตก่อนไม่ได้
อ๋อไปรักไล่หรือฮะ
คุณเป็นล่ามใช่ไหม
ล่ามน่ะคือนายต่างหากล่ะ
เราใกล้เลยกันนายแล้วแก
หืม อ๋อกอยก็ได้ เนี่ยกอยนะเล่าอะไร
ฉันได้ <coughs> เงินมาแล้ว
ฉันได้ยินไม่ชัดเพราะว่านายไอ
โอ้มาทุกแลมาโนนายฮดักแก
อ๋อโอ้กูให้ดักบุไปได้ดัก
ผมไม่ได้ไอคุณต่างหากที่ไอ
เลิกหาว่าผมไอสักทีได้ไหม
ปักเลงห้ามมันก็โอฮดัก
โอ้ห้ามกันแล้วมีตักแจ้กันได้กลางก็ไปให้ดัก
ผมหมายถึงคุณไอตอนที่คุยกับเขาอ่ะ
นี่มึงกำลังแปลเหี้ยอะไรเนี่ย
ยังมุยิมกลายไม่ปลาดเลย
แกนะนะแบบน่ะโอ้ก็ได้ตักชิแจ้ชิเกต
งั้นเอางี้ผมจะคุยกับเขาเอง
โอเคตามสบาย
โอเคบอสซอไก
ฮะ เสียงเบอร์เฮ้ยโอ้ก็ไปนะแต่ตักแจ้
ไม่ผมกับคุณต่างหากที่ต้องคุยกัน
ดับปลาดเฮ้ยได้เลยเดินมานี่สิ
ก้อยกวายกินเหย้าไก
เดี๋ยวก่อนนะไหนคุณบอกว่าจะคุยกันแค่สองคนไม่ใช่เหรอ
แกล้น่ะกลางนะป้าห้ามตักแจนี่แบ้แต่เสือ
เอ้ยเลยมึงกล้าห้ามผมเกาเลย
ใช่แล้วเมื่อกี้ผมพูดแบบนั้น
งั้นก็มาคุยสักทีสิ
กล้อยเลยตักแจ
เฮ้ย บังคับเสียงเลย อยู่นอกเลยใกล้ไปนู่น คืออย่างนี้ครับเจาะทางเลย คุณมีแบบ ปนะชินาดปนะโกกยะ ปืนไหนมาเนี่ยจ๊ะ
คุณมีอันนั้นไหมปืนเรียกไงวะชินาดอะมีไหมถามเขาสิ
แล้วอะไรคือชินาดวะ
ปืนก็เมารอแก
ชินาดเลย
เอ้ยเลย
ปืนกับล้านนะปลา
ปืนก็ชินาดดิวะ
ปืนอะกูรู้แต่ชินาดอะคืออะไรวะ
ชินาดโกแต้มปืนก็เมา
เหี้ยใกล้มารือยังกันลาดกันเลย
มึงนี่แปลภาษาได้โคตรเชี่ยเลย
มึงนั่นแหละที่เหี้ยกูไม่ได้เป็นคนแปลภาษาเว้ย
เหี้ยละลาดโอ้ละใกล้เราอยู่ซึ่งมึง
เกล้ามาโอแลกได้เสียมโอแลกเหี้ยแหละ
มึงบ้าเหรอกูไม่ได้ด่าเขากูด่ามึงนั่นแหละ
โอ้โหฉันจะทนไม่ไหวพวกมึงละตายซะเถอะ
คุณครับเลยใจเย็นก่อนนะ ผมไม่ได้ทำนะครับเขาต่างหากที่สั่งให้ผมทำอ่ะ
เฮ้ยมึงเป็นห้ามก็ได้เหร
นายบอกว่า
พูดเลย
ชิบหายนายได้
อ๋อเฮลเพลย์
ยิงคนมอญคนนี้ทิ้งซะ
เฮ้ยอย่าท้ากันดิปอนโอ้เฮ้ย
เฮ้ยกูท้าวนอนะผมก็ยิงทิ้งที่อย่ามาแขวะไส้มเลยเชี่ยข้อมันยิงมันเลยปังปังปังเอาสิยิงเลย
เฮ้ย ปังกูแต้มนุ่งอย่าท้ากันดิปอนโอ้
เอาเสียงไปเลยโอ้ห้ามกันดิจ่อชินาดวางเอาวะยิงมันเลยฆ่ามัน
อย่าได้ปอนโอ้ปอนเชียร์
โอเคถ้ามันยิงกูกูยิงมึงแน่
เดี๋ยวก่อน อันนี้นายเป็นคนพูดหรือว่าเขา
แปลนั่นแกเบนนายนี่ห้ามมันได้ห้าม
เฮียระห้าม
อ๋อเออ
คู่คู่ เปียวเปียว
มึงยังจะแปลอีก มันนปะ ไปแปลในนรกซะ
แบบหรือเปล่าเชียว
ผมต้องขอโทษด้วยนะ แม่งถือว่าเป็นล่ามที่โง่ที่สุดในโลกเลย อ๋อไม่ได้ห้ามเยอะ
เล่าระ เราใกล้เลยเนี่ยมองใกล้ตาที่ถอมอะไร
อ๋อ
อืม